สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปันหนัง คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง Luca ผจญภัยโลกมนุษย์ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมความสนุกกันได้เลย เริ่มเรื่องมาที่มีชายสองคนกำลังล่องเรือเพื่อที่จะไปหาปลากันสองคนนี้มีชื่อว่าจาโกโมและทอมมาโซ ระหว่างนั้นทั้งสองก็ได้พูดคุยกันถึงเรื่องตำนานปีศาจท้องทะเลที่จะชอบโจมตีพวกเรือหาปลาทอมมาโซบอกกับจามาโก้ว่าไม่เอานะฉันคิดว่ามันเป็นแค่นิทานหลอกเด็กอะเพื่อที่จะไม่ให้คนมาจับปลาดีๆยังไงล่ะทันใดนั้นก็เหมือนมีตัวประหลาดอะไรสักอย่างว่ายเข้ามาที่เรือแล้วแอบหยิบของบนเรือไปจาโกโมหันไปเห็นพอดีมันเลยรีบว่ายหนีแต่ก็หนีไม่ทันเพราะมันว่ายไปติดกับอวนที่สองลุงได้วางกับดักเอาไว้ทอมมาโซกับจาโกโมพยายามดึงอวนขึ้นมาเพื่อที่จะดูว่ามันคือตัวอะไรกันแน่แต่พอดึงขึ้นมาก็พบว่าอวนมันขาดไปซะแล้วจากนั้นปีศาจตัวนั้นก็กระโดดขึ้นมาจากน้ำให้เห็นแวบหนึ่งและก็ว่ายกลับลงไปทอมมาโซกับจาโกโมที่เห็นแบบนั้นก็กลัวและรีบหนีไปและเจ้าตัวนี้มีชื่อว่าลูก้าลักษณะคล้ายๆครึ่งคนครึ่งปลาระหว่างที่ลูก้ากำลังพาเหล่าฝูงปลาที่บ้านตัวเองเลี้ยงเอาไว้ไปหาของกินแต่ก็ได้มีปลาบางตัวหลุดออกจากคอกไปทำให้ลูก้าต้องรีบตามหาปลากลับมาคอกทันทีเพราะกลัวว่าถ้าแม่มาเห็นจะโดนบ่นเอาเพราะแม่ของลูก้าโหดมากแม่ยังบอกไว้อีกว่าห้ามขึ้นไปบนบกและให้อยู่ห่างจากมนุษย์เอาไว้ระหว่างที่กำลังเฝ้าฝูงปลาหาอาหารลูก้าก็ได้พบกับนาฬิกาและการ์ดแต่ลูก้าที่ไม่เคยเห็นสิ่งนี้เขาเลยเก็บมันเอาไว้ระหว่างนั้นเรือของมนุษย์ก็ผ่านมาพอดีลูก้าจะเรียกพวกมนุษย์ว่าพวกปีศาจบกเขารีบพาฝูงปลาของเขาหลบไปในที่ปลอดภัยทันทีเพราะกลัวว่าจะถูกจับไป จู่ๆลูก้าก็จินตนาการว่าตัวเองกำลังว่ายขึ้นไปบนบกแต่แม่ก็ตะโกนเรียกกินข้าวพอดีทำให้ลูก้าต้องรีบกลับไปที่บ้านหลังจากนั้นลูก้าก็กลับมาที่บ้านแม่บอกให้ลูก้าระวังพวกมนุษย์เอาไว้เพราะเขาจะมาจับไปและสองคนนี้เป็นพ่อกับยายของลูก้าลูก้าถามยายว่าผมอยากรู้ว่าพวกเรือของปีศาจบกมาจากไหนกันยายก็ตอบว่ามาจากข้างบนไงมีเมืองของพวกนั้นอยู่ยายเคยไปเล่นไพ่ชนะผู้ชายที่นั่นลูก้าที่ได้ยินแบบนั้นก็ตื่นเต้นและถามยายต่ออีกว่ายายเคยกลายร่างแล้วขึ้นไปบนบกด้วยเหรอครับแต่แม่ก็ห้ามเอาไว้และไม่ให้คุยเรื่องนี้ต่อเพราะกลัวว่าลูก้าจะแอบหนีขึ้นไปตัดภาพมาที่ลูก้าพอกินข้าวเสร็จลูก้าก็ออกมาว่ายน้ำหาพวกสิ่งของที่ตกตามพื้นใต้ทะเลต่อทันใดนั้นจู่ๆก็มีคนโผล่มาข้างหลังทำให้ลูก้าตกใจและกลัวมากแต่ก็ว่ายหนีไปไหนไม่ได้เพราะหลังชนกับหินทันใดนั้นชายคนนั้นก็ถอดหมวกออกทำให้ลูก้าเห็นว่าเป็นพวกเดียวกันไม่ใช่มนุษย์และเจ้าตัวนี้มีชื่อว่าอันเบลโต ลูก้าก็ได้ถามว่านายอยู่แถวนี้หรอ แต่อันเบโตก็ตอบว่าเปล่า ฉันแค่ลงมาหาของ หลังจากหาของเสร็จ อันเบโตก็ว่ายน้ำขึ้นไปบนบก เขาเผลอหยิบไม้ของลูก้าไปด้วย ทำให้ลูก้าต้องว่ายตามไปเพื่อไปเอาไม้คืน พอว่ายไปสักพัก ลูก้ากลับพบว่ามันเป็นริมชายหาดแล้ว ทำให้เขาไม่กล้าจะขึ้นไป แต่อันเบโตที่ขึ้นไปก่อน ก็ได้แปลงร่างเป็นมนุษย์ต่อหน้าของลูก้า ก็ดึงลูก้าขึ้นไปบนบกด้วย ทำให้ลูก้าแปลงร่างกายเป็นมนุษย์เหมือนกัน ลูก้าตกใจมาก ร้องโวยวายออกมา เพราะกลัวว่าจะเป็นอันตรายไหมที่กลายร่างเป็นแบบนี้ อันเบโตก็ถามว่านี่เพิ่งเคยขึ้นมาครั้งแรกหรอ ลูก้าก็ตอบว่าใช่นะสิ ฉันเป็นเด็กดีนะ อันเบโตก็บอกให้ลูก้าใจเย็นๆ ซึ่งมันก็ทำให้ลูก้ารู้สึกดีขึ้น ลูก้ามองไปรอบๆ และเหมือนจะชอบกับสิ่งแวดล้อมที่แปลกใหม่ที่ตัวเองไม่เคยเห็น แต่ลูก้าเป็นคนที่เชื่อฟังแม่มาก เลยพยายามจะไม่อยากรู้อยากเห็นอะไรเพิ่ม จากนั้นลูก้าก็ว่ายกลับลงไปในน้ำ เช้าวันต่อมา ลูก้าออกมาทำหน้าที่ดูแลฝูงปลาที่ครอบครัวลูก้าเลี้ยงเอาไว้เหมือนเดิม แต่วันนี้ลูก้าสร้างหุ่นที่ทำจากหินขึ้นมา และบอกให้ฝูงปลาอยู่กับหุ่นตัวนี้ จากนั้นเขาก็ว่ายออกมาเพื่อที่จะกลับขึ้นไปบนบกอีกครั้ง แต่ทำยังไงก็ไม่กล้าขึ้นไปสักที เพราะแม่ลูก้าเคยบอกเอาไว้ว่าถ้าขึ้นไปจะมีอันตราย จู่ๆอันเบโต้ก็โผล่มาด้านหลัง และชวนให้ลูก้าขึ้นไปบนบก ทำให้ลูก้าว่ายตามไป รอบนี้เป็นครั้งแรกที่ลูก้ากล้าที่จะขึ้นมาบนบกเอง เขาค่อยๆเห็นร่างกายของตัวเองเปลี่ยนเป็นมนุษย์ แต่ก็ลืมไปว่าตัวเองไม่เคยฝึกเดิน ทำให้ต้องไถลไปตามพื้นเหมือนปลา อันเบโตก็สอนให้ลูก้าฝึกเดิน หลังจากฝึกเดินอยู่สักพักใหญ่ ลูก้าก็เริ่มเดินได้ จากนั้นทั้งคู่ก็ได้ทำความรู้จักกัน อันเบโตก็พาไปที่บ้าน ซึ่งเขาก็อยู่กับพ่อสองคน แต่พ่อไม่ค่อยอยู่บ้าน ลูก้าก็ถามว่าแล้วมันไม่อันตรายหรออยู่บนบกนี้ อันเบโตก็บอกว่ามีของให้เรียนรู้เจ๋งๆเต็มไปหมด ทั้งอากาศ การกระโดด ข้าวของมนุษย์ ระหว่างที่อันเบโตกำลังอธิบาย ลูก้าก็หันไปเห็นภาพโปสเตอร์รถเวสป้า เขารู้สึกหลงใหลและอยากได้มันมาก อันเบโตก็ได้ชวนให้ลูก้ามาช่วยกันสร้างรถขึ้นมา ทันใดนั้น ลูก้าก็นึกขึ้นได้ว่าแอบหนีขึ้นมาบนบกนานแล้ว ถ้าพ่อแม่รู้เป็นเรื่องแน่ๆ เขาเลยขอตัวกลับก่อน1 ชั่วโมงต่อมา ลูก้าก็ไม่ได้กลับลงไปที่ทะเล แต่นั่งช่วยอันเบโตในการสร้างรถ แล้วลูก้าก็ขอตัวกลับอีกรอบ ผ่านไป 45 นาที ลูก้าก็ยังไม่ได้กลับลงไปเหมือนเดิม เหมือนเขาจะเริ่มติดใจบนบกขึ้นมาแล้ว สุดท้ายลูก้าก็อยู่จนถึงเย็น ตัดภาพมาที่ลูก้าที่กลับมาที่บ้าน แม่ก็ถามว่าไปไหนมาทำไมกลับช้า ลูก้าเริ่มมีท่าทีลุกลนเพราะโกหกไม่เก่ง ทันใดนั้นยายก็พูดขึ้นว่าให้ลูก้าไปหาปิงให้น่ะ ขอโทษทีนะ แม่ที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยปล่อยลูก้าไป วันต่อมาลูก้าก็ขึ้นบกไปหาอันเบโตเพื่อดูเวสป้าที่เพิ่งทำเสร็จอันเบโตก็ชวนเล่นรถไต่เนินเพื่อกระโดดให้สูงขึ้นทั้งสองก็เล่นกันอย่างสนุกสนานตกเย็นทั้งสองคนก็นอนดูท้องฟ้าด้วยกันลูก้าบอกกับอันเบโตว่าชีวิตนายเจ๋งมากที่ได้ทำอะไรอย่างอิสระฉันได้แต่ฟังเอาอย่างเดียวเลยอันเบโตก็บอกว่านายก็ได้ขึ้นมาแล้วนี่ไงลูก้าก็ถามต่อว่านายเคยไปที่เมืองมนุษย์ไหมอันเบโตก็ตอบว่าพ่อของฉันเล่าให้ฟังหมดแล้วว่ามันเป็นยังไงลูก้าก็รู้สึกว่าพ่อของอันเบโตเจ๋งมากที่ให้อิสระกับเขาลูก้ามองไปที่เมืองมนุษย์และพูดว่ามันคงจะเจ๋งนะถ้าได้ขับเวสป้าของจริงตกดึกลูก้ากลับเข้ามาที่บ้านพ่อกับแม่ก็จับได้ว่าเขานั้นแอบขึ้นไปบนบกแม่โมโหมากและกลัวว่าลูก้าจะยิ่งเป็นอันตรายพ่อกับแม่ของลูก้าจึงส่งให้ลูก้าไปอยู่กับลุงแทนที่ก้นสมุทรลูก้าก็เหมือนจะไม่พอใจแต่ก็โต้ตอบอะไรไม่ได้เช้าวันต่อมาลูก้ามาเล่าให้อันเบโตฟังเรื่องที่จะถูกส่งไปอยู่กับลุงอันเบโตก็คิดไอเดียดีๆและชวนลูก้าไปอยู่ที่เมืองมนุษย์เพื่อไปขับเวสป้าของจริงกันเพื่ออิสระของทั้งคู่ไม่ต้องมีใครมาบังคับและทั้งสองก็ว่ายไปที่เมืองมนุษย์กันหลังจากที่ว่ายขึ้นมาบนเกาะแล้วอันเบโตก็กำชับกับลูก้าว่าอย่าพยายามโดนน้ำก็พอลูก้าได้เห็นผู้คนมากมายเขารู้สึกดีและประหลาดใจกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าที่ตัวเองไม่เคยเห็นระหว่างที่กำลังเดินชมเมืองกันอยู่ลูก้าก็หันไปเห็นภาพและรูปปั้นที่ติดตามเมืองสื่อถึงนักล่าปีศาจใต้ทะเลทำให้ลูก้าเริ่มรู้สึกกลัวจู่ๆก็มีคนขับเวสป้าผ่านมาอันเบโตกับลูก้าก็ตื่นเต้นมากที่ได้เห็นรถของจริงระหว่างนั้นก็มีเด็กที่กำลังเตะบอลอยู่ตะโกนบอกให้ลูก้าช่วยเตะบอลส่งกลับมาให้หน่อยแต่ลูก้าที่ไม่เคยเตะบอลพอเตะไปลูกบอลกลับเด้งไปโดนรถเวสป้าของชายหนุ่มเจ้าของรถที่มีชื่อว่าเออร์โคเล่ทำให้เออร์โคเล่โมโหมากเขาได้พูดดูถูกทั้งสองคนและจะจับลูก้ากดน้ำทันใดนั้นจูเลียตหญิงสาวคู่ปรับของเออร์โคเล่ก็เข้ามาช่วยไว้ทันพอดีทำให้ลูก้ารอดไปได้ขณะนั้นก็ได้มีชาวบ้านมาบอกให้เออร์โคเล่ไปช่วยจับปีศาจทะเลมีรางวัลนำจับให้ด้วยตัดภาพมาที่ลูก้าได้สงสัยถึงการแข่งขันที่เออร์โคเล่พูดไว้ก่อนหน้าที่ว่าเขาได้เวสป้ามาจากการได้เงินในการแข่งขันนี้ลูก้ากับอันเบโตเลยมาถามจูเลียตว่าถ้าลงแข่งขันนั้นจะได้อะไรจูเลียตก็บอกว่าได้เงินไงและเอาไปแลกเปลี่ยนเป็นเวสป้าได้อันเบโตก็พูดว่าเราจะต้องชนะการแข่งขันนี้ให้ได้จูเลียตก็พูดว่านายจะบ้าหรอมันเป็นไตรกีฬาที่แสนโหดและเออร์โคเล่ฉันจะเป็นคนโค่นมันเองและนายก็ต้องมีทีมด้วยลูก้ากับอันเบโตก็ชวนให้จูเลียตมาร่วมทีมด้วยแต่จูเลียตก็ขอทดสอบฝีมือของทั้งคู่ก่อนเริ่มจากการปั่นจักรยานลูก้าก็ล้มแล้วล้มอีกเพราะไม่เคยปั่นจักรยานมาก่อนทำให้จูเลียตต้องสอนวิธีปั่นและสอนเทคนิคต่างๆคร่าวๆแต่ก็ยังไม่ถึงขั้น จูเลียสก็ถามอีกว่าแล้วพวกนายว่ายน้ำเป็นปะทั้งคู่ก็มีท่าทีตะกุกตะกักเหมือนไม่กล้าจะตอบเพราะกลัวความลับจะหลุดว่าเขานั้นเป็นใครก็เลยตอบไปว่าเขาทั้งสองหนีออกมาจากบ้านเฉยๆเลยอยากชนะได้เงินรางวัลไปเพราะไม่อยากกลับบ้านจูเลียสก็เลยตกลงที่จะร่วมทีมด้วยแต่ตอนนี้ขาดเงินที่จะเข้าร่วมสมัครแข่งขันจูเลียสจึงชวนลูก้าและอันเบโตไปที่บ้านเพื่อขอเงินทุนสมัครจากพ่อของจูเลียสระหว่างที่นั่งรอพ่อของจูเลียสทำอาหารอยู่น้ำก็ได้หกใส่อันเบโตทำให้หัวของอันเบโตกลับคืนสภาพเดิมทั้งสองก็รีบมุดโต๊ะเพื่อซ่อนจนหัวกลับมาสภาพเดิมและโกหกจูเลียสกับพ่อว่าลื่นล้มอยู่ใต้โต๊ะ จากนั้นจูเลียสก็คุยกับพ่อเรื่องการแข่งขันแต่เหมือนว่าพ่อจะไม่อยากให้จูเลียสสมัครแล้วเพราะลงหลายครั้งแล้วแถมค่าสมัครก็หมดไปเยอะแล้วด้วยปลาก็ไม่มีให้ขายลูก้ากับอันเบโตจึงอาสาช่วยหาปลาให้พ่อของจูเลียสเลยอนุญาตให้ลงสมัครได้ตัดภาพมาที่พ่อกับแม่ของลูก้าก็ได้ตามลูก้าขึ้นมาบนบกแม่ที่เห็นพ่อกลายร่างเป็นมนุษย์ก็ตกใจคิดว่าเป็นคนอื่นเกือบจะเล่นกันเองซะแล้วตัดภาพมาที่ลูก้ากับอันเบโตที่ตื่นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองกลับร่างเป็นปีศาจพอน้ำค้างบนต้นไม้ที่หยดลงมาจูเลียก็เปิดประตูหน้าต่างมาพอดีทำให้ทั้งสองคนรีบหนีลงไปแอบจนคืนร่างมนุษย์หลังจากที่ทั้งสองคนออกไปหาปลากับพ่อของจูเลียสพอลงเรือไปที่เห็นลูก้ากับอันเบโตเหมือนจะกลัวน้ำนั่งกันแบบเกร็งๆก็พูดว่าฉันให้มาช่วยงานนะไม่ได้ให้มานั่งเล่นพอทั้งสามกลับบ้านมาจูเลียสถึงกับตกใจที่เห็นปลาเป็นกองเยอะมากพ่อของจูเลียสก็ชมทั้งสองคนไม่หยุดที่ช่วยออกไปหาปลาส่วนทางฝั่งพ่อกับแม่ของลูก้าก็ไปเอาเสื้อผ้าของคนอื่นมาใส่และเดินตามหาลูก้าแต่พ่อของลูก้าจำผิดคนไปจับคนอื่นลงน้ำเพราะคิดว่าเป็นลูกของตัวเองตัดภาพมาที่ทั้ง3คนได้เดินมาสมัครการแข่งขันกันระหว่างที่ยืนฟังกติกาอยู่เออโคเล่ก็เดินเข้ามาสมัครด้วยแถมยังเดินมาแซะและดูถูกทีมของจูเลียสอีกด้วยหลังจากที่ไปสมัครเสร็จทั้ง3คนก็กลับมาติวกันเรื่องสิ่งที่จะเจอกันในการแข่งขันรวมไปถึงการฝึกต่างๆด้วยไม่ว่าจะเป็นการปั่นจักรยานหรือพายเรือพอกลับมาถึงบ้านลูก้าหันไปเห็นพ่อแม่ของเขาที่กำลังจับทุกคนให้โดนน้ำเพื่อที่จะดูว่ามีลูก้าอยู่บ้างไหมลูก้าบอกกับอันเบโตว่าเหมือนเห็นพ่อแม่ของเขาแต่อันเบโตก็บอกกับลูก้าว่าตาฝาดหรือเปล่าไม่ต้องห่วงนะสักพักพ่อของจูเลียสก็เรียกอันเบโตให้ไปช่วยงานอะไรสักอย่างจูเลียสก็มานั่งคุยกับลูก้าแทนจูเลียสบอกกับลูก้าว่าทุกปิดเทอมฉันจะมาอยู่ที่นี่ทุกคนชอบคิดว่าฉันเป็นเด็กประหลาดไม่เหมาะกับที่นี่ฉันถึงต้องชนะคนจะได้เชียร์เราจากนั้นจูเลียสก็พาลูก้าไปดูดาวและเล่าเรื่องของจักรวาลให้ฟังลูก้าสนใจเรื่องนี้มากและบอกกับอันเบโตว่าที่นายเคยบอกบนฟ้าว่ามีปลาจริงๆไม่ใช่นะมันคือดวงดาวพูดยังไม่ทันจบเออโคเล่ก็เดินเข้ามาแล้วจัดการกับอันเบโตแต่ทั้งสองคนก็วิ่งหนีรอดออกมาได้ เช้าวันต่อมา ทั้ง3คนก็ตื่นขึ้นมาฝึกซ้อมสำหรับการแข่งขันเหมือนเดิม อันเบโตที่เริ่มเห็นว่าลูก้าเริ่มสนิทกับจูเลียสมากขึ้น จนเริ่มไม่สนใจเขาทำให้อันเบโตเริ่มมีท่าทีที่ไม่พอใจขึ้นมา ส่วนทางฝั่งพ่อแม่ของลูก้าก็ยังไม่ยอมแพ้ ยังเดินหน้าหาลูก้าต่อไปเรื่อยๆ แม่ได้พูดกับพ่อว่าฉันอาจจะใจร้ายเกินไปหรือเปล่านะ พ่อก็บอกว่าไม่หรอก เธอแค่อยากให้เขาปลอดภัย ระหว่างที่พ่อกับแม่คุยกันอยู่ จู่ๆลูก้าก็ขับจักรยานผ่านมาพอดี แม่ที่เห็นลูก้าก็ตะโกนเรียก แต่ก็วิ่งตามไม่ทัน หลังจากที่ปั่นจักรยานขึ้นมาบนเขา จูเลียก็ชี้ให้ลูก้าดูโรงเรียนที่เคยพูดถึง แล้วก็ให้ลูก้าลองฝึกขับลงเขาดู อันเบโตที่ไม่พอใจอยู่แล้ว ก็น้อยใจที่ลูก้าเริ่มตีตัวออกห่าง เขาอยากจะทำคะแนนให้ลูก้ากลับมาสนใจเหมือนเดิม จึงพาลูก้าปั่นจักรยานขับลงมาด้วยความเร็ว โดยที่ไม่ฟังจูเลียตห้ามเอาไว้เลย ทำให้ทั้งสองคนตกทะเลไป พอขึ้นบกมา ลูก้าก็บอกว่าฉันอยากไปโรงเรียน อันเบโตบอกว่าปีศาจไปไม่ได้พวกเขาจะเห็นนายทำให้ทั้งสองคนเริ่มไม่พอใจและทะเลาะกัน แต่จูเลียตก็เข้ามาพอดี อันเบโตก็ยังไม่หายคาใจ ก็แสดงตัวตนจริงๆให้จูเลียตเห็น พอเธอเห็นแบบนั้นก็ตกใจมาก ทันใดนั้น เออโคเล่ก็โผล่มาพอดี ทำให้ลูก้ากลัวว่าจะโดนไปด้วย เลยชี้ไปที่อันเบโตและพูดว่าเขาเป็นปีศาจทะเล ทำให้ทุกคนไปตามล่าอันเบโต อันเบโตเสียใจมากที่ลูก้าทำแบบนั้น เขาจึงต้องรีบหนีลงน้ำไป ตัดภาพกลับมาที่บ้านของจูเลียต พ่อของจูเลียตก็ถามหาอันเบโตและออกไปตามหา ส่วนจูเลียตที่สงสัยว่าลูก้าน่าจะเป็นปีศาจทะเลเหมือนกัน ก็เลยสาดน้ำใส่เขา และมันก็เป็นอย่างที่คิด จูเลียตรีบบอกให้ลูก้าหนีออกไปจากที่นี่ เพราะเมืองนี้ล่าปีศาจทะเล ลูก้าเลยบอกความจริงว่าถ้ากลับไปจะโดนพ่อแม่ส่งไปที่อื่น เลยหนีมาที่นี่ และขอโทษจูเลียตก่อนจะออกมา ลูก้ากลับมาที่บ้านของอันเบโต เขาขอโทษอันเบโต แต่อันเบโตก็ยังไม่หายโกรธ ระหว่างนั้น ลูก้าก็หันไปเจอกับกำแพงที่มีรอยขีดเต็มไปหมด เขาจึงถามอันเบโตว่ามันคืออะไร อันเบโตก็ได้บอกความจริงว่ามันคือวันทั้งหมดที่พ่อฉันหนีไป ฉันได้แต่รอว่าเผื่อเขาอาจจะเปลี่ยนใจกลับมา พ่อไม่มีฉันเขาน่าจะดีใจ รวมถึงนายด้วย แต่ลูก้าก็ปลอบใจอันเบโตว่าไม่จริงหรอก นายดีกับฉัน ฉันจะไปแข่งให้ชนะ เราจะได้เวสป้ามาเพื่ออิสระของเรา แล้วพรุ่งนี้ฉันจะมาใหม่เพื่อเรา วันต่อมา ลูก้าก็มาสมัครแข่งขันคนเดียว ซึ่งลูก้าขอแยกทีมกับจูเลียต เพื่อไม่ทำให้จูเลียตเดือดร้อน การแข่งขันก็เริ่มขึ้น ลูก้าใส่ชุดของอันเบโตที่เคยมาเจอกับเขาครั้งแรก เพื่อป้องกันไม่ให้ใครเห็นเขาตอนลงน้ำ แต่ด้วยความที่ชุดมันหนักมาก ทำให้เขาถึงช้ากว่าคนอื่น แต่ก็รอดมาได้ ด่านต่อไปเป็นด่านแข่งกินพาสต้า และปั่นจักรยาน ระหว่างที่ปั่นจักรยานอยู่ เขาก็ได้เจอกับพ่อแม่ที่ยืนดักรอ แต่ก็หลบหลีกมาได้ ตอนนี้ลูก้าปั่นขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแต่จู่ๆฝนก็ตกลงมาทำให้ลูก้าต้องรีบหาที่แอบเพื่อไม่ให้ตัวโดนฝนทันใดนั้นอันเบโตก็วิ่งเอาร่มมาให้แต่ก็ถูกเออร์โคเล่สกัดเอาไว้ทำให้อันเบโตล้มลงกับพื้นและตัวโดนน้ำฝนอันเบโตกลายเป็นปีศาจอีกครั้งคราวนี้ผู้คนที่กำลังดูการแข่งขันเห็นกันหมดก็ถึงกับตกใจมากเออร์โคเล่พยายามจะจัดการกับอันเบโตลูก้าที่เห็นแบบนั้นก็ยอมปั่นจักรยานออกมากลางสายฝนเพื่อมาช่วยอันเบโตจากนั้นเออร์โคเล่ก็ปั่นจักรยานตามทั้งคู่ไปในระหว่างที่ลูก้ากับอันเบโตกำลังจะเสียท่าจูเลียสก็ได้เข้ามาช่วยยอมเอาตัวเข้าแลกเมื่อทั้งคู่เห็นแบบนั้นก็ทิ้งจูเลียสไม่ได้ทำให้ทั้งคู่วิ่งกลับไปช่วยพยุงจูเลียสขึ้นมาในตอนนั้นเองชาวบ้านกับเหล่านักล่าก็กำลังจะเดินเข้าไปจัดการลูก้ากับอันเบโตแต่ก็ได้พ่อของจูเลียสช่วยเอาไว้พ่อของจูเลียสจำเขาทั้งสองคนได้และรู้ว่าเขาทั้งคู่เป็นคนดีจึงให้ลูก้ากับอันเบโตและจูเลียสชนะไปเพราะในทางเทคนิคจักรยานของเขาเข้าถึงเส้นชัยก่อนด้วยความที่พ่อของจูเลียสมีอำนาจในเมืองนี้ทำให้ทุกคนต่างฟังเขาแต่เออร์โคเล่ก็ไม่ยอมแต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้หลังจากนั้นพ่อกับแม่ของลูก้าก็วิ่งตามมาถึงด้วยความเป็นห่วงและชาวปีศาจทะเลคนอื่นๆที่หลบซ่อนตัวอยู่ในเมืองเมื่อเห็นแบบนั้นก็ยอมเปิดเผยตัวออกมากันทุกคนในเมืองต่างก็ยอมรับพวกเขาและอยู่ร่วมกันอย่างปกติสุขเพราะเห็นว่าปีศาจทะเลนั้นไม่ได้อันตรายอย่างที่เล่าลือกันมาตกเย็นลูก้ากับอันเบโตก็ได้ขี่เวสป้าสมใจอยากส่วนพ่อกับแม่ก็ได้กินอาหารที่มนุษย์ทำให้แม่ของลูก้าหันมาเจอกับยายแม่ก็ตกใจมากและถามว่ามาอยู่นี่ได้ยังไงยายก็บอกว่าฉันมาเมืองมนุษย์ทุกวันหยุดแม่ลูก้าก็พูดต่อว่าแต่เราให้เขามาอยู่ที่นี่ไม่ได้นะยายก็บอกแม่ว่าคนบางคนไม่ยอมรับเขาแต่บางคนยอมรับนะหัดรู้จักคบคนดีๆซะด้วยนะแม่ก็ได้แต่เงียบไม่พูดอะไรตัดภาพมาที่จูเลียสก็ได้ถามอันเบโตว่าพวกนายจะทำอะไรกันต่ออันเบโตก็ตอบว่าพวกเราจะอยู่ที่นี่กันอีกสักหน่อยเพื่อซ่อมรถคันนี้แล้วค่อยขี่มันไปท่องเที่ยวทั่วโลกแล้ววันเปิดเทอมของจูเลียสก็มาถึงทั้งสองคนก็ได้มาส่งจูเลียสขึ้นรถไฟไปจากนั้นอันเบโตก็บอกว่าเขาได้ขายรถไปแล้วและยื่นตั๋วรถไฟให้กับลูก้าเพื่อไปโรงเรียนกับจูเลียสที่นั่นสักพักพ่อกับแม่และยายก็เดินตามมายายบอกว่าอันเบโตกล่อมพ่อกับแม่จนยอมให้ลูก้าไปโรงเรียนได้แต่แม่มีข้อแม้ว่าต้องสื่อสารกับแม่ตลอดเพราะแม่จะคอยช่วยลูกเสมอจากนั้นลูก้าก็หันไปถามอันเบโตว่านายจะไปด้วยใช่ไหมอันเบโตก็ตอบว่าฉันจะอยู่กับพ่อของจูเลียสที่นี่เขาต้องการฉันและนายมีฉันอยู่เสมอมีปัญหาอะไรก็บอกฉันได้ขอบใจนะนายทำให้ฉันหลุดออกจากเกาะนั้นมาได้ลูก้าก็ทำหน้าเศร้าก่อนจะจากลากันไปลูก้ามองไปที่เกาะที่เคยอยู่ด้วยสายตาที่อิ่มเอมเพื่อไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยตัวเองแล้วหนังก็ตัดจบไป เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวของลูก้าและอันเบโตมิตรภาพที่แสนดี ถ้าใครชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย